หอม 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 สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีตอนบ่ายๆ เด้อจ้า ว่าสิไปแกงหน่อไม้ แล้วไปแกงค่ะ เขาว่าโทรมาให้เมือเอาของค่ะ ของฝากจากฝั่งไทยนะพี่น้อง ของมัก ของหอม ของแซ่บมาฮอดแล้วค่ะ อันนี้คือกล่องของฝากจากพี่ฉวีวรรณฮอดแล้วจ้าพี่น้องค่ะ เพราะว่าเพิ่นว่าย่านมันเน่าเนาะ อันนี้คือของอร่อยนะคะ ของอร่อยคืออะไร แกะให้ดู จะแกะให้ดู มีกลิ่นออกมาแล้วนะ แต่ไม่ได้กลิ่นเน่านะ กลิ่นหอม เธอ เธอแกะดูเธอ แกะจังเด้อ ใจเย็นเย็น มันไม่อยู่นะคะ <coughs>
กลิ่นแห้ง กลิ่นแห้งขนาดพี่น้องเลย โอ้ย เป็นแมนดี
พี่ มันหอมหรือมันอะไรอ่ะ กลิ่นฟุ้งเลย อือหือ
สามกล่อง
ทำไมมันเยอะแยะเลยอ่ะ
สี่กล่องนะ กล่องแบบไงนะ
เดี๋ยวถามพี่เขาก่อน มันมีสี่กล่องนี่คือให้ใครบ้าง อันนี้คือทุเรียนนะจ๊ะ ทุเรียนจะเป็นกล่อง เดี๋ยวถามพี่เขาก่อน มันมีสี่กล่องคือให้ใครบ้างพี่ เอาแกะเบิ่งดูสิจ๊ะ ว่ามันยังโอเคไหม แกะดูแล้ว แกะดูก่อนว่ามันยัง 3 วันเนาะ อ่านแล้วอ่านแล้ว ทุเรียนนั่นเองนะจ๊ะพี่น้องค่ะ โอ้ยยังสวย
สวยมาก
เพราะว่าพี่เขาสั่งแบบแพ็คแกะมาอย่างนี้อย่างดีเลย ยังสวยๆเลย
สวยมาก
มาถ่ายให้พี่เขาหน่อยดูกัน
สวย เบิ่งสิซี ข้อยสิเป็นคนแซมเปิลก่อน ติดอย่างดีนะ
ยังสวยพี่
แต่ทางนี้นะ
เป็นยังไง เป็นยังไง กินน้ำแน่
ก็คือ
ไอ้ดูแกะดูก่อน
ก็
อ๋อให้เราหมดเลยป้า
ถ้าอย่างนั้นก็จะ
ก็ขอบคุณพี่ฉวีวรรณด้วยจ้า
ขอบคุณหลายๆด้วยครับขอบคุณหลายๆอร่อยอร่อย
แกะดูทุกกล่อง
<laughs> ของทอด
กินกับข้าว
เนาะ เดี๋ยวจะโทรไม่เสียมาลามากินก่อน
แล้วแต่จะแบ่งใครเราก็ไปแบ่ง
นะ
ทีมงานละไงตุยตุยเตยเตย ถ้าเขาแกะออกแล้วมันจะกินฟุ้งไหม ฉันว่ามันยังโอเคเนาะมันต้องแกะเนาะ มันใช้ได้หมดนั่นแหละ ก็แบ่งๆให้ลูกๆหลานๆตั้ง4กล่อง เพราะว่าอันนี้มันไม่เป็นไรแล้วมันก็ไม่น่าจะเป็นอะไรอะเนาะ แต่เขามากินเถอะ อร่อย พอดีขันมีงานแต่งนะคะอย่างเงี้ย มันก็อากาศร้อนกินหลาย เดี๋ยวสอบ ไม่เน่านะคะพี่ขา ส่งมาเป็นแพ็คแบบนี้ไม่เน่า ตรงนี้มีลง เบาหวานขึ้นตาเลยค่ะ ขี่รถ พวกหนทาง มาเอาอยู่บ้านหนองบัว อยากแกะดูว่าอันนี้มันสวยไหมอ่ะ มันต้องแกะ ต้องแกะดูทุกอัน นนนี่ลงมาเอาทุเรียนเด้อ ให้นนนี่ไปกินด้วย อ้าย นี่ก็ยังส้มดีเลย แต่ว่ามีออกเหนือนิดๆ แต่ว่าพี่เขาเอาลูกที่แบบยังไม่สุกดีนะ กินไม่พูดไม่จา แกะให้ดูให้หมดจ้ะ ก็มีตั้งสี่กล่อง อ๋อ อันนี้ก็ยังสวย อันนี้ยังน่าจะกรอบนะ สวยจ้ะ สวยสวย ป้าเนาะ ขนาดเพิ่นแรปใส่อันนี้มา มันยังกลิ่นออก มองอันเพิ่นฝากก็ได้ โอ้ย ยังคือหอมแท้ อันนี้แบบ
ยังกรอบๆ อยู่
ยังสวยๆ เลย
ยังกรอบๆ
สวยๆ ทุกอันเลยจ้า ไม่มีกลิ่นนะคะ เราจะใส่ถุง ใส่ตู้ไว้ อยู่บ่คะ ตื่นบ่คะ
โทรหาแล้วนะคะ ก็ไม่รับสายก็ไม่ได้กิน ไม่รับจ้ะ แม่เจียว มากินนี่ มากินนี่
ของฝากจ้า
เอฟซีฝากมาให้ พี่เพิ่นฝากมาให้ ถึงจะเอามา
มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
เพื่อนนี่ ถ้าอยากนะ
โอ้ย สี่กล่อง
มีแต่พูใหญ่ๆ แม่เสี่ยวเอ้ย มีแต่พูแบบว่าอ้าปากกับบ่เข้ากัน
มาไวๆ อะไร
นี่เด้ นี่คนละอัน นี่ นี่ นี่
เขาให้ฉันคนเดียวแต่ฉันแบ่งค่ะ เออ มากินนี่จ้า คันอยากค่ะ
มานะครับ
ฮะ
หยัง
เอาเฮ้ย เมือหนองบัว ผู้สัตว์เต้นแว่นเต้นแว่นโน้ตท่าคือจะตาย
กับแม่แต่หนองบัวนี่ไปเอานี่
เออ ไปแล้วก็นอน แล้วก็บ่ได้กินแกงหน่อไม้ซ้ำ นางข่าวฮอดพุ้นแล้วบ่คะ
ฮอด โอ้ พี่ฮอดพี่แล้ว
จ้า
กูเอาไปก่อน กูไปติดแอร์นั่นน่ะ โลกมันก็บ่ยอม
โอ้ย มันก็สิได้เอาเงินใส่มือใส่ตีนให้มันไปติดแอร์อีกก็เพราะผู้
มึงก็จะบ่อยากแตกกูเนี่ย มึงน่ะกินน้ำนี่ สิไปแห่แบบจักฟู
โอ้ย มันยังอยู่
ยังหลายอยู่พู้น สิกินเบิดบ่นี่
กินหลายก็ฮ้อนในตาย
สองภูนี่ก็บ่เบิดเลยนี่ นี่
โอเค เอานอนที่ไป
พู้นแม่เสี่ยว จ้า ข้อยสิจ่งภูนี่ให้เจ้า เบิ่งแน่แม่เสี่ยว ข้อยสิจ่งอันนี้ให้เจ้าพู้น เต็มกำ
เออ เอาภูใหญ่ๆ ทำค่อยเจ้าน่ะเด้อ
นี่แหละ นี่แหละ นี่แหละแม่เสี่ยว นี่เหมาะกับเจ้านี่ เออ
เออ โห เรียกลาบๆ แล้วอีกห้ามื้อ อ้อ
เออ ก็มีละ
บ่เสี่ยวก็ยันแต่บ่เสี่ยวบ่ได้สิแตก บ่าวไม่เสี่ยวก็ได้ยินก็ยันแต่บ่เสี่ยวบ่ได้สิแตก พอดีเลยแบ่งๆ กันกินนะคะ พลายที่แบ่ง
ฮ้อน ฮ้อนแฮงดีมื้อนี้ค่ะ ฮ้อนแบบสิสลบเลย มันเครื่องอะไร
แบบว่ายังแข็งอยู่เลยอ่ะ 3 มื้อแล้ว
มันแข็งแบบ ยังแข็งเลยนี่พุ้น ดีเด้อแบบนี้ฮะ ถ้าฝากแบบนี้ ยังงามอยู่ บ่ได้เละ บ่ได้เละ บ่ได้หยัง ยังแบบแข็งๆ เลยนี่ แบบยังกรอบๆ กรุบๆ เลย
ไป ส่งไปให้อ่ะ
ยัง
แล้วเอาไว้ไปบ้านตัวตุ้ยกล่องหนึ่ง ให้หลานๆ กล่องหนึ่ง เข้ามาเอา แล้วว่าก็ให้อำมาลาเธอเท่าด้วย
นี่ นี่อำมาลา ไงเขา
ก็ใส่ตู้ไว้ แซ่บๆ เลยนะคะ อย่างไรก็ขอบคุณนะจ้า ขอบคุณพี่ฉวีวรรณมากๆ เลยจ้าที่ฝากทุเรียนมาให้กินนะคะ ยังแข็งนะคะ ยังกินได้ทุกภูเลย ขอบคุณพี่มากๆ ขอให้พี่สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยด้วยจ้า
ขอบคุณหลายๆ เลยครับ
ติดตามคลิปหน้าแล้วกันนะคะ